สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับหลวงพ่อลุ่งครับวัดลามแก้วอำเภออัไไยจังหวัดน,นครศรีธรรมราชครับราคา200บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพะะ c o m เบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม y t u t u ล้านพระ c o m เพจล้านพระ m f a เฟ b บ o k ล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้า เช้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดําเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับหลวงพ่อลุ่งครับวัดลามแก้วอำเภอหาวไยจังหวัดนนะครศรีธรรมราชครับราคา200บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระคอมหรือโทร099 484 8787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืม กดติดตามช่องร้านพระคอมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ